สวัสดีค่ะ วันนี้มากับเสี่ยเท่ค่ะ มากินอะไร มากินอะไร
ไข่ฟู
ไหน เอาบิลมาสิ กินกับเสี่ยเท่ค่ะ เสี่ยเท่เป็นเจ้ามือนะคะ
กินอยู่บ่
อันนี้จะมี อันนี้น้ำซุป มึงสั่งน้ำซุปอะไร อันนี้ซุปออริเหรอ
อันนี้ต้มยำ
อันนี้ต้มยำ อันนี้หม่าล่าค่ะ แล้วก็อันนี้น้ำดำ อันนี้ออริ
อันนี้เอาลง เอาลงต้ม
เออ มึงถามมัน เฮ็ดมันก็กินเลย
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ อันนี้งา แล้วก็อันนี้ซีฟู้ด ก็ลองชิมก็ได้ด้วย
เอาแบบไหน
มีเดียมเลย
ขออนุญาตใส่
เออ อันนี้มึงติด นั่งกินค่ะ ขวดเลย กินกิน
อันนี้คือ
อะไรไม่รู้อะ ลูกชิ้นกุ้ง
ต้องเอาลงด้วยเหรอ
เอาอีนี่
ปลานี่เอาลง
เอาลงนี้ด้วย
ใจเย็นๆ นะคะ
เอาเลยค่ะ
ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้หอย
สุดจริง
ไฟไหม้